สบายดีไหม
ก็ดี เธอล่ะ
ก็ดีนะ แล้วตอนนี้เป็นไงอะ ยังนอนดึกเหมือนเดิมปะ
ก็มีบ้างเวลาคิดถึงแต่ก็พยายามนอนให้มันเร็วแหละ
แล้ว
เธอยังเที่ยวอยู่ปะ
ก็เหมือนเดิมใช้ชีวิตเหมือนเดิมหนักกว่าเดิมด้วย
ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
แล้วเขาดูแลดีปะล่ะ
ยังไม่ได้มีใคร
แล้ว
ทำไม
ที่ลง story ด้วยกันนะใครอะ
เพื่อน
อ๋อ
แล้วเธออะ
ก็เรื่อยๆอะ
มีคนใหม่ยัง
ยังมีไม่เป็นตัวเป็นตนอะ
ถ้าไม่มีแล้วก็ อยากกลับมาคุยก็บอกนะ
แต่เขาคืนดีเหรอ
ไม่รู้
เราจะดื้อเหมือนเดิมปะ
แล้วจะดุปะล่ะ
เอ้าก็เธอดื้อเราก็ต้องดุดิ ก็เลยถามไง ว่ายังดื้อเหมือนเดิมหรือเปล่า
ก็ดื้อแหละไม่มีคนดุ
ใครจะไปดุไหว นอกจากเราอะ